เชอรี่ จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเช้านี้นะครับผม แปลงหญ้าตัดมาให้ยายกำไรนะครับ วันนี้ส่งยายกำไร น่าจะเหลืออีกรถหนึ่งนะครับรถนี้แล้วก็เหลืออีกน่าจะเหลืออีกรถหนึ่ง รถนี้น่าจะเล็กน้อยไปมั้งนี่ รถรถหลังอาจจะเต็มเพราะว่ามันสายแล้วเก้าโมงเลยนะครับนี่ เก้าโมงยังไม่ขึ้นเลย กินข้าวกินปลาเสร็จก็จะมาขึ้นนะฮะ ขึ้นแล้วก็จะออกไปส่ง คุณตา คุณยายกำไรนะครับผม อืมส่งนู่น เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งรถใหญ่หนึ่งหนึ่งอาทิตย์หน้า ก็จะเต็มเลยแหละ เพราะว่าตรงนี้ก็หนา อาทิตย์หน้าก็จะเต็มเลย อืม ได้ขึ้นมาถึงนี่ของพอดีเลย เขียวดีทั้งนี้เนาะ ไป สายแล้ว เอายาให้อ่อนให้เฉลี่ยอีกนิดหนึ่งก่อน จะได้ออกไป เอาอ้อยมาด้วยตัดหญ้าตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม ก็ หญ้าเขียวตรงนี้ เสริม หญ้ารวม เครื่องตัดหญ้าใหม่ของเราก็ <laughs> โอเคอยู่นะครับใหม่เอี่ยมกิ๊ก ไปแดงไปแดง สายแล้วเก้าโมงแล้วปะเข้าบ้าน จะออกไปส่งยาตาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนี่ถึง โอเคครับถึงบ้านนะครับผม ถึงบ้านแล้วก็ ลงไว้เตรียมหญ้าให้ แล้วก็จะไปกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จก็จะไปส่งยากัน ยาขึ้นรถไปส่ง ยาย โอ้ เอาเร็ว ยายกำไรยายกำไร เหลืออีกเที่ยวหนึ่งยายกำไร โอเคครับผม จะได้คลิปไหมวันนี้ มาครับผมหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็มาลุยงานต่อ นะครับ ส่งหญ้าส่งหญ้า อ่ะปลายปลายเข้าปลายเข้า อืมนั่นแหละ ปลายเข้าไปก่อน เออ ยาวยาว พอดี เออ ให้อยู่ระดับนี้ โอเค เต็มรถให้ไหมนี่ รถหลังให้มันจะแน่น <laughs> ถ้าไม่หมดรถหลังก็เอาไว้กินเองเลย พอแล้วห้าหกห้ารถแล้ว เออ ดึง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  ดึงต้นให้มันเสมอกันนะ ทางท้าย ให้ใบมันตกลงมานิดนึง โอเคโอเค ไปเดี๋ยวช่วยกันแบกครับผม อีกมัดหนึ่งครับ สูง จนเทินเลย <laughs> โอ้ที่เหลือยังไงก็เอาไม่หมดแน่ๆ ขนาดนี้ยัง ว่านิดเดียวคือเต็ม เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวออกเดินทาง ต่อไปก็จะเข้ามาแปลงนี้แหละครับตรงนี้ นี่ ของเรา ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผม แปลงอ้อยหญ้าร่วมน้ำใจ แม่ เอฟ ซี มอบให้เชอรี่จังครับผม เดี๋ยวแปลงทางนู้นหมดก็จะมาทางนี้แหละ ไปเดินทาง มาแล้วครับผมมาถึงแล้วครับผม มาแต่คุณยายมาตาไปทางไหน
เออสวัสดีจ้าคุณแม่
<laughs> กล้าทำครับผมอ่ะ แบ่งครึ่งๆเหมือนเดิมเนาะ
จ้า เออ
มาสักลุง ที่ เอา
ยายเห็นตัดตัดหญ้าใส่รถอยู่ยายดูอยู่
เหรอ
ว่าโอ้ตาน้อยออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่
โอ้ เหนื่อย โอเคครับ เอาครึ่งหนึ่งไปไว้ข้างนอกอีกครึ่งหนึ่ง
เขาเผาแล้วเราจะน้อย
หืม
เผาแล้วที่ของต้องระวังระวังถือ
ตัวไหน
เขาเผาแล้วที่ของต้องระวัง
เออ
กินมันได้โอ้ย
ฮุบเออสารสัก
แต่น้อยใจลายสดมาจากปีเลย
หืม
แต่ลายสดมาจากปีเลย
แล้วยาย
มาเร็วมาพี่เร็ว
ยายกำไร
มามา
โอ้จะเอาเชอรี่มาฝากไว้นี่วะนี่ได้ทำเลดีแต่ว่า <laughs> เออ
อยู่นี่ตัวหนาฮอนเย็นเย็น
เออ เชอรี่ลงเล่นน้ำมือๆที่นี่
บ่บ่อันนี้บ่ลง
สะเทือนเมื่อที่ป่าแถวนี้
บ่ค่อยลงหรอก
<laughs> ตัวอามตามเจาะกี่ต้มปุปะปุปะขึ้น
อืม นี่มันบ่ค่อยลงหรอกตะน้อย
เออ หูใหญ่ คอใหญ่ ขี่สบายเนาะคอน
โอ้โหที่บ่ได้ดอก
<laughs> อาเลยเนาะ ยังไงยังไง คุณยายสายโปร
เอาไว้ เดี๋ยวเอาไว้มันระเบิดเลยฮะเอาไว้มันระเบิดเลย เนี่ยเออเอาไว้มัน
ยายกำไร
เดี๋ยวหาน้ำมันท่วมสิไปเอาคันหญ้าน้ำ
อืม
คันหญ้าไหม
อ๋อ
คันน้ำท่วมตายหมดเลยเด้นี่
เหรอ
เออปลูกทางทางนี้นี่ อยู่ในน้ำสมีเด้นี่
เออ นะฝนนะ ฝน
บ่น้ำท่วมน้ำมูลมากนี่
นะ
น้ำมูล
ลอยแล้วนะครับผมลงเสร็จแล้ว ปิดไอ้เด้เนี่ยเฮ้ยเชือกเชือกเชือก เอาลงก่อนลงก่อน เชือกเอายาวก่อน ได้กี่วันถึงเสาร์หน้าเลยเสาร์หน้านั่นแหละเจอกันอีก เสาร์วันเสาร์หน้า อีกรถรถหนึ่ง รถหลังคือจะหลายกว่านี้ดอกมันเหลือ เหลือหลาย
สิหลังอีกแน่บ่แม่นสิซื้อบ่มียาแล้ว
<laughs> เออ อืม งานบุญเลย <laughs> มีบอกงานบุญ
มีหยัง
<laughs> โอ้ ควายนอนแช่น้ำ นี่บอกบอกไอ้นั่น <laughs> เอ๊ะ เสาร์หน้าเจอกันเด้อกำไรยายกำไร อืม โอ้กินดีเนาะยายหลุดเหลือแต่ลำเลย เออ
กินบ่
ตะวัดเขา คมกริบเลยแขวนี่เนาะ
ต้องห่วงหรอกแกนะ
โอ้ฟัน เครื่องบดดีมากเลย ใบมีดอย่างคม <laughs> ลูดกินใบดีลูดกินลำดู ยายกำไร ไม่มีขาดทุนและยายมีแต่กำไรเลยยายกำไร ยายกำไร ไปเราจะกลับบ้านแล้วนะครับแม่แม่ เดี๋ยวเจอกัน เสาร์หน้า มาอีกชุดนะครับชุดสุดท้าย คุณตานะครับกลับบ้านด้วยคุณตาครับผมกลับบ้าน
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs> กลับบ้านแล้ว พอได้หลายวันอยู่เนาะ โอเคครับกลับบ้านกัน รอกล้วยด้วยนะครับผม กล้วยส่ง
เรื่องสุดแล้ว
เต็มชุด
ของเมียเจ้านะ ของเก่า ของเก่าเจ้าเหลือร้อยเดียว มาย่างข่อยบัดนี้ย่างข่อย
รออยู่ที่กลับมาจาก <laughs> มาจากสงยาก็แวะเอากล้วยหน่อยครับผมแวะเอากล้วย กล้วย
เป็นของเสาว่าเอ๊ะ
วันนี้ลอตเตอรี่มาเยอะลอตเตอรี่มาเยอะ
ตั้งนั่งตั้งนั่งนะยาย
แหมลอตเตอรี่เยอะเลยวันนี้วันสุดท้ายวันหวยออก นะ <laughs> ไปมาดึงจอยที่ยังได้จะ
นี่แม่
<laughs> โอ้หลายตัว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ